ขุดดินขุดดินโคก ให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีขุดดินแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลเอาเมล็ดโพธิ์ โยนลงใน ในหลุมนั้น แล้วก็ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ถวายน้ำล้างพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าที่เมล็ดโพธิ์นั้นนะ แล้วก็เมล็ดโพธิ์ก็งอกขึ้นในขณะ
คม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มิฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้ไปรับข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ
ไปที่ Google ก่อนอันดับแรกแล้วก็พิมพ์คำว่าลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ
หลังจากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์
จากนั้นเนี่ยก็จะมี ลิงก์เข้ามาให้เราลงทะเบียน
เช้านี้ อากาศเย็นนะครับ หมอกลงจัดเลยวันนี้ครับ นานแล้วนะครับไม่ค่อยเจอหมอก นี่ครับ อากาศเย็นแล้วก็ไม่มีลมนะ สงัดลมแต่ว่าอากาศเย็นมาก นู่นเขากระโดงครับไกลๆครับ หมอกมันบังมองไม่เห็น นั่นแหละเขากระโดงกับเขาน้อยครับไกลๆนู่น ดูครับ หมอกมันขึ้นจากน้ำนะ <laughs> ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอภาพแบบนี้เท่าไหร่ มาอยู่ที่นี่สามปีกว่าแล้วแต่ไม่ไม่เคยเจอนะ ดูไอน้ำละอองน้ำมันเป็นหมอกขึ้นมาจากน้ำเลยครับนี่ครับ ดูทุ่งนาครับก็มีหมอกหมอกบางๆเพราะตอนนี้กำลังจะหนึ่งโมงเช้าแล้ว กำลังจะหนึ่งโมงเช้าแต่ว่า อากาศมันเย็นนะน้ำค้าง ดูยอดหญ้า มีแต่น้ำค้างจับเต็มเลย นี่ครับ ทุ่งนาข้าวหอมมะลิ ส่วนทางด้านโน้นจะเป็นห้วยจระเข้มากนะอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก นู่นครับ วันนี้อากาศเย็นมากครับนี่ครับ ทิศตะวันออก เขากระโดงก็อยู่ทางด้านนู้นแหละ นี่ครับ หมอกมันขึ้นจากน้ำนะ ดูครับ ดูมันลอยขึ้นจากน้ำเลย อ่าหมอก ก็สวยดีนะครับสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะ ธรรมชาติในชนบท ทุ่งไร่ทุ่งนาของเรา ก็จะชอบบรรยากาศแบบนี้แหละ ผมที่เลือกอยู่ในชนบทก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ
พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังเกเมขรังอุทิตโพรสเสนมารังกานาหิตัมภวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพพราติงโหรัมปนาลวกมาคมทานทยาคังขันติสุตันทวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราธิริงกชวรังอติมาตปัวตังกาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตังบุเสกวิธินา
อากาศบริสุทธิ์นี่ครับ